กิจกรรม นักสืบใบไม้ โดย โรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ผลการจัดกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ตามโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ ผ่านการตั้งคำถามและหาคำตอบได้ด้วยตนเอง 2. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักพืชในบริเวณโรงเรียน นักเรียนร่วมกันตั้งคำถามเกี่ยวกับต้นไม้ในโรงเรียนของเรา ว่ามีลักษณะสีและใบเป็นอย่างไร และมีชื่อเรียกว่าอะไร นักเรียนเก็บข้อมูลและสังเกตใบไม้จากต้นไม้ที่ตัวเองสนใจในบริเวณโรงเรียน โดยนำใบไม้ที่มีสีสันต่างๆ มาติดลงในใบงาน นักเรียนสืบเสาะหาคำตอบ โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Lens มาช่วยในการสืบค้นข้อมูล
เราเอาใบไม้จากต้นนี้มา แต่เอ๊ะ มันคือต้นอะไร
ใช้ iPad สแกนดูไหม นี่เธอ มันคือต้นนาคบุตร
โอเค เยี่ยมมากเลย เราต้องสังเกตใบไม้ที่เราสแกนว่าเหมือนที่เราเจอไหม ถ้าเหมือนกันเราไปบันทึกข้อมูลได้เลย
นักเรียนบันทึกผลการสังเกต โดยวาดภาพลักษณะใบ และจดบันทึกรายละเอียด จากนั้นสรุปผล
ต้นไม้ในโรงเรียนเรามีหลากหลายชนิด เช่น ต้นวาสนา จำผา ต้นหญ้า เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อินทนิล มะม่วง แคนนา เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ โดยสืบค้นข้อมูลจาก Google Lens แต่ต้องสังเกตลักษณะจากใบพืชจริงค่ะ กับภาพที่เกิดขึ้นในแอปว่าตรงกันไหม แล้วถึงจะสรุปได้ว่าต้นไม้แต่ละต้นคือต้นอะไร
จากการดำเนินงานกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ขอขอบคุณค่ะ